ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตลาดวิเคราะห์กันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ซึ่งได้มีการจัดงานแถลงข่าวครบรอบ 5 ปีแห่งความสำเร็จ และก้าวใหม่สู่การรักษาโรคระบบโลหิต โดยศูนย์โลหิตวิทยากรุงเทพ โรงพยาบาลวัฒโนสถ เนื่องด้วยโรคระบบโลหิตเป็นกลุ่มโรคที่พบได้บ่อย และรักษาได้ยาก แต่ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำการรักษาให้หายได้ หากผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยอย่างถูกต้องและรวดเร็ว พร้อมกันนี้นะคะ การรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ไปติดตามชมรายละเอียดรวมไปถึงภาพบรรยากาศภายในงานแถลงข่าวกันเลยค่ะ
ก็ชัดเจนนะ เช่นโรค มะเร็งตับเกิดจากไวรัสตับอักเสบชนิด B และ C โรคมะเร็งปากมดลูกนี่ล่าสุดนะฮะ ก็คือเกิดจากไวรัสที่เรียก HPV Human Papilloma Virus ฉีดวัคซีนแล้วตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ก็ โอกาสที่จะไม่เป็นเกือบ 80-90% คือมันไม่ได้วัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ cover ทุกชนิดของไอ้ HPV หรือว่าไอ ไวรัสอีกตัวหนึ่งเอปสไตน์บาร์ไว
มเลือดเข้าไปเฉยๆเพราะว่าโรคที่คุณแม่เป็นนั้นมันก็คงไม่มีทางที่จะหาย แล้วก็อย่างที่คนไข้ทั้ง5ท่านบอก สิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นคนไข้คือต้องคิดบวกตลอดเวลาอย่าเครียดพอเครียดปั๊บทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ดีเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราก็จะทำงานเรรวนไปหมดเลยเพราะความเครียดของเราใช่ไหมครับทีนี้ เมื่อมาเป็นคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้วขอบอกว่าที่นี่เนี่ยดูแลเราดีมากๆเพราะฉะนั้นดีจนกระทั่งเราไม่เครียดแล้วถ้าเราไม่เครียดเนี่ยโรคที่เราเป็นอยู่มันก็จะหายได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ จำเป็นสำหรับคนไข้ก็คือการดูแลที่ดีเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยให้การดูแลที่ดีมากๆสำหรับคนไข้ทุกๆท่านที่มาแล้วก็ขอขอบคุณที่ดูแลคุณแม่มาอย่างดีตลอดตอนที่มาใช้บริการที่นี่นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ศูนย์โลหิตวิทยาของโรงพยาบาลที่ ดำเนินการได้ครบ5ปีแล้วแล้วก็มีคนไข้ที่รอดปลอดภัยยิ้มกลับบ้านไปมากมายทุกคนนะครับแล้วก็ ขอ ฝากให้กำลังใจคนไข้ทุกท่านด้วยทั้งที่หายแล้วแล้วก็ทั้งที่ยังอาจจะต้องรักษาต่อไปว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นในวันนี้คิดอยู่เสมออยู่ตลอดเวลาว่าพรุ่งนี้มันจะต้องดีขึ้นกว่าวันนี้ถ้าคิดได้อย่างนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมีพรุ่งนี้ตลอดไปจะไม่มีวันนี้แค่วันเดียวเราจะมีพรุ่งนี้
วันนี้ก็เป็นงานฉลองครบรอบ 5 ปีของศูนย์โลหิตวิทยากรุงเทพนะครับ ก็ศูนย์โลหิตวิทยานี้ก็ให้การรักษาดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคทางเลือด ซึ่งมีทั้งที่เป็นมะเร็ง เช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลิวคีเมีย หรือว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลือง หรือลิมโฟมาแล้วก็มะเร็งของกระดูกนะ รวมทั้งโรคเลือดอื่นๆที่ไม่ใช่มะเร็ง นี่ก็ไอ หลักการรักษาของเราที่นี่เรายึดมั่นว่าเราต้องให้การวินิจฉัยโรคให้ได้ อย่างรวดเร็ว แล้วให้การรักษาอย่างทันท่วงทีนะเพื่อที่จะให้ ไม่ให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันบานปลายนะนั้นก็เรามีวิธีการรักษาวิธีใหม่ๆนะมียาใหม่ๆแล้วก็มีการรักษาด้วยการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดหรือการปลูกถ่ายไขกระดูก มีวิวัฒนาการใหม่ๆที่ทำให้โรคต่างๆเหล่านี้เนี่ย รักษาในปัจจุบันสามารถรักษาให้หายขาดหรือว่าผลการรักษาดีขึ้นทำให้ระยะเวลาที่ปลอดโรคอยู่ได้นาน
5 ปีที่ผ่านมานี่มีผู้ป่วยที่ได้เข้ามารับการรักษาประมาณเท่าไหร่
มีผู้ป่วยจำนวนมากแหละครับเพราะมีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติมีคนไทยประมาณ 50% ต่างชาติอีกที่เหลือครึ่งหนึ่งนะแต่ เรารักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกซึ่งเป็นการรักษาวิธีพิเศษเนี่ยไปประมาณ5ปีเนี่ยประมาณ80รายนะมีทั้งโรคที่เป็นมะเร็งและก็ไม่ใช่มะเร็งแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นมะเร็งจะเป็นส่วนมากนะแล้วผลการรักษาก็ดีมากเกิน90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้ผลดี
ค่ะคุณหมอมีข้อมูลไหมคะ ของ เหมือนกันของคนที่เป็นมะเร็งค่ะสถานการณ์ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกอะค่ะ
ของประเทศไทยทั่วโลกขณะนี้เนี่ยแนวโน้มของโรคมะเร็งก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยมากขึ้นนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ไอ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะ ได้รับพวกสารเคมีได้รับมีการติดเชื้อโรคไวรัสอะไรต่ออะไรแล้วผู้คนมีไอ้ปัญหาเรื่องความเครียดมากขึ้นก็ทำให้โรคในกลุ่มนี้มากขึ้นนะนี่โรคมะเร็งเนี่ยมันก็อย่างมะเร็งระบบเลือดที่ถ้ารวมกันทั้งหมด
อืม
ทั้งลิวคีเมีย ลิมโฟมา multiple myeloma ถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
อันดับหนึ่งมากกว่าแต่ถ้าเราแยกเนี่ยมันก็อย่างผู้หญิงก็มะเร็งเต้านมไงยกตัวอย่างนะผู้ชายอาจจะเป็นพวกไอ้ มะเร็งไอ้ ต่อมลูกหมากอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นมะเร็งระบบเลือดนี้ มีอะไรบ้าง
คือสาเหตุจริงๆไม่มีใครทราบ
อืม
แต่มันก็มีถ้าระบบเลือดเนี่ยก็มีอย่างที่ว่าเป็นจากเชื้อไวรัสนะ
อืม
ได้รับพวกไอ้รังสีกัมมันตรังสีอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็อย่างที่ผมเรียนแล้วความเครียดก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้
ข้อมูล มะเร็งระบบเลือดของโรงพยาบาลค่ะมีข้อมูลประมาณมากน้อยขนาดไหนคะ
หมายถึง
ผู้ป่วยอะค่ะผู้ป่วย
ก็มีเยอะฮะแต่ว่าเราคงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอุบัติการณ์เป็นเท่าไหร่อะไรยังไงนะ ปีหนึ่งเนี่ยก็มีคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งระบบเลือดทั้งหมดนะเกิน100 คนที่มารับการรักษา
แนวโน้มเพิ่มขึ้นไหมคะ
แนวโน้มน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า ผู้ป่วยเนี่ยรู้จักโรคพวกนี้มากขึ้นแล้วก็มีอาการแล้วก็มาโรงพยาบาล
มีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะ
การป้องกันก็คือคอยดูว่า เราจะมีอาการเช่นว่ามีอาการเหนื่อยง่ายนะมีจุดเลือดออกตามตัวมีก้อนเกิดขึ้นมีไข้อะไรเงี้ยก็ต้องมาตรวจเช็คนะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการตรวจเม็ดเลือดเป็นประจำที่เรียกว่า CBC ตรวจเป็นประจำอย่างน้อยปีละครั้งอะไรเงี้ยซึ่งเป็นวิธีการตรวจที่ทำกันอยู่เวลา check up อยู่แล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งนี้ศูนย์โลหิตวิทยากรุงเทพโรงพยาบาลวัฒโนสถเป็นโรงพยาบาลที่ให้การบริการและการรักษาผู้ป่วยโรคเลือดทุกชนิดโดยทีมแพทย์เฉพาะทางสาขาโรคเลือดอย่างเต็มรูปแบบประกอบด้วยทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์สูงทั้งโลหิตแพทย์และแพทย์ที่ปรึกษาทุกระบบมีห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานที่ให้การตรวจผลที่รวดเร็วมีศูนย์ปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดและไขกระดูกที่สามารถรักษาผู้ป่วยด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกซึ่งให้ผลรักษาที่ดีมากรวมทั้งได้มีการเตรียมเลือดและส่วนประกอบของเลือดที่มีความปลอดภัยสูงอีกด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการจะติดต่อโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะก็สามารถติดต่อได้ทาง call center 1719 สำหรับตอนนี้นะคะหมดเวลาของรายการตลาดวิเคราะห์แล้วดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ